左乳癌的那种个性。
แล้วนะคนเรานะหมอเย่บอกว่าคนเรามีอุปนิสัยยังไงสามารถไปเป็นมะเร็งก็เป็นมะเร็งไม่เหมือนกันด้วยตัวที่ก็
嗯，
再讲一遍
肺腺癌，
ถ้าสมมติว่าเป็นมะเร็งปอดคือ
还有那个左乳癌的，左边的乳癌的，
แล้วมันก็มะเร็งนมซ้าย
那个都是烂好人一个，
คือ
会很好的很好的好人做到底的，但是他那种不能烂好，好的自己吞，坏的坏的自己吞，好的给别人。
คือว่าโอ้โหอะไรอะไรดีหมดเลยก็คืออะไรดีฉันเก็บไว้อะไรไม่ดีให้คนอื่นหมด
不好意思说不好意思，我不敢讲，放在心里，都放在心里。
แล้วมีอะไรนะไม่กล้าที่จะบอกก็เก็บไว้ในใจมากก็เลยจะไปเป็นมะเร็งนมซ้ายด้วย
对，
第二
肺腺癌嘛啊，还有那个乳癌，左边的乳癌，这个这边左边的，
ด้านซ้ายนะ
跟
就是这样的个性
肺腺癌就是那个个性，
好，接下来
哎，右乳癌就不一样了，
แล้วถ้าเป็นมะเร็งนมขวา
右乳癌的脾气暴躁、
ก็
紧张、生气的人。
เป็นเพราะว่าเป็นคนตื่นเต้นง่ายเป็นคนที่อารมณ์รุนแรงระเบิดตูมออกไป
ตกใจ
ก็จะเป็นมะเร็งนมด้านขวา
而且右乳癌一般都是女的，而且右乳癌它子宫颈癌，
แล้วส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง แล้วก็จะลงไปที่ช่องคลอดด้วย
它的子宫也不好，哎，子宫卵巢的功能都不好，
ตัวนี้ก็เรียกว่ามาเส้นนี้เหมือนกันมาทางเส้นนี้
同一条路线。
มันเป็นเส้นลมปราณเส้นเดียวกัน第三还有第三的
还要讲很多，还有很多了，
第三就好，第三
啊，
เดี๋ยวมา第三那讲都是女生呢男生呢
对，男生也有，男生也是肝癌。
อ๋อเนี่ยนะผู้ชายก็จะมาลงที่มะเร็งตับ
肝
为什么个性
跟右乳房是同步的。
อ๋อตับกับ นมข้างขวาของผู้หญิงนะเป็นแนวเดียวกัน就是爆炸
对，容易紧张生气的，
นิสัยก้าวร้าวใช้อารมณ์มันจะไปลงที่ตับหมด
对，那种个性就产生那种病。
เพราะอุปนิสัยบุคลิกอย่างนี้ก็จะก่อให้เกิดโรคแบบนั้นอยู่ที่บริเวณแตกต่างกันด้วย
啊，那种病就产生那种个性。
แล้วไอ้โรคอย่างนั้นก็จะไปก่อให้เกิดย้อนไปเป็นโรคอีกด้วย อาการกับโรคมันจะสัมพันธ์กลับไปกลับมา เขา
对，你看啊，
เจียตามีมาแล้ว
啊，我要讲的太多了。
对，知道，因为他们在问
他那个个性就是，
个性怎么会产生毛病？
对，没错，这个。